สวัสดียามค่ำคืนครับผมนะทักทายสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านทางช่องลีถองจี Channel นะครับ นะวันนี้มาดูสินค้ารอบดึกกันหน่อยนะพี่ม่อนมาพลิกตัวนี้ให้หน่อยเร็ว นะครับผมนะ อ่าวันนี้ก็จะมีในส่วนของเทอร์โบเข้ามาหกใบด้วยพี่น้องเด้อนะครับอันนี้พลิกเลย นี่นี่นี่พลิกตัวนี้คว่ำคว่ำคว่ำงะคว่ำลงไปเลย อ่าคว่ำลงไปแต่อย่าไปทับกันนะคว่ำไปตรงนั้นแหละ อ่าคว่ำลงไปโอเคนะครับวันนี้จะมีในส่วนของดอกที่เข้ามาใหม่นะทั้งหมดก็มีรวมทั้งเก่าด้วยสิบสองดอกนะครับมีตู้ที่ทำรีวิวไปให้พี่น้องแล้วนะครับผมมาดูงานแบบใกล้ๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของเทอร์โบด้วยนะครับ วันนี้ได้เรามาดูในส่วนของ พี อาร์ Audio นะสิบแปด นิ้วสภาพเดิมๆนะครับได้มาสองดอกครับพี่น้อง Spider ตึงๆเลยครับผมไม่มีเบียดนะครับผมเป็นรุ่น พี อาร์ Audio Challenger หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ วันนี้ผมมีเข้ามาทั้งหมดสองดอกนะครับตัวนี้คู่ละ สี่พันสี่ร้อย ครับพี่น้องดอกละ สองพันสองร้อย นะครับตัวนี้ Nanova หนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งนะครับตัวนี้โอ้ย หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เหมือนได้มือหนึ่งเหมือนกันครับพี่น้องนะฮะคู่ละ สี่พันสี่ร้อย เหมือนกันนะฮะดอกละ สองพันสองร้อย นะครับแล้วก็ระห่ำอะตอม Limiter นะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์เปิดราคาที่ สี่พันสี่ร้อย บาทเหมือนกันนะคู่หนึ่งนะครับพี่น้องนะฮะแล้วก็มาดูในส่วนของทรัมป์นะครับตูดแดงนะอันนี้ก็ มีเหลือทั้งหมดสี่ดอกนะครับอันนี้ขายดอกละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้ พี เอ นะครับตัวนี้คู่ละ สี่พันสี่ร้อย บาทเหมือนกันนะครับเป็นโครงหล่อเดิมๆสวยๆเลยครับพี่น้องนะครับมาดูในส่วนของสายช่างกันหน่อยนะฮะตัวนี้ดอก Neo สองดอกแล้วก็จะมี อ่าเนี่ยครับผมตามที่พี่น้องเห็นเลยคละเคล้ากันไปนะฮะดังสาม Neo สองดอกดังนะฮะ เอ็ม เอส อยู่ได้ด้านใต้ ไอ เอ็ม เอฟ ดังนะครับส่วนห้าดอกมรณภาพสายช่างหมดนี้ให้ราคา หนึ่งพัน บาทครับพี่น้องนะฮะกองนี้ หนึ่งพัน บาทดักดังสามดับห้านะครับผม อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูงาน เจ้าใบละ สามพัน บาทกระแทกข้างนะกระแทกหน้านะครับผมเนี่ยครับผมงานสวยๆเลยครับพี่น้องเป็นงานมือหนึ่งนะลูกค้าออกงานแค่ครั้งเดียวเองนะครับผมสเปคคอนครับผมสวยๆเลยนะครับเปิดราคาที่ สามพัน บาทต่อใบนะครับผมมีทั้งหมดแปดใบนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตู้เทอร์โบกันหน่อยนะครับผมตู้เทอร์โบนะฮะว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับกับเจ้าเทอร์โบตัวนี้นะครับผมตู้เทอร์โบตัวนี้จะเป็นตู้เทอร์โบหน้าโค้งนะฮะของช่างดาวนะฮะสภาพโดยรวมผมเนี่ยครับพี่น้องนะฮะเอาไปทาสีใหม่สวยเลยนะครับผมพยายามดูแล้วนะครับไม่ตีแตกไม่มีหักไม่มีบวมนะครับผมเนี่ยฮะอาจจะมีแบบนิดๆหน่อยๆนะครับผมนิดเดียวนะฮะไม่ถือว่าขี้เหร่ใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยต่องานได้สวยครับโค้งได้กลมป๊อกเลย นะครับตัวนี้ได้มาทั้งหมดหกใบนะฮะขอบเหล็กแน่นหนานะครับมีสเปคคอนให้นะครับผม นะฮะตัวนี้มีสเปคคอนให้ทุกตัวนะครับหกใบมีตะแกรงให้ด้วยนะครับผมนี่ตัวนี้มีตะแกรงให้ด้วยนะฮะเปิดราคาที่ใบละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาทครับพี่น้อง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท มีทั้งหมดหกใบใครเร็วใครได้เป็นสิบแปดนิ้วนะครับผมนะฮะตัวนี้ใครเร็วใครได้นะครับเหล็กก็ยังอยู่นะครับผมนะฮะเหล็กก็ยังอยู่นะ หก ยู ลึก สิบเจ็ด หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมเป็นของคันนี้นะครับแล้วก็แปด ยู ลึก สิบเจ็ด ตัวนี้ก็เป็นของคันนี้ สองพัน นะครับอันนี้เป็นของ Audio Jockey นะครับผมตัวนี้ เอ เจ นะฮะ สิบ ยู อยู่ด้านล่างนะครับขอบแน่นหนาเลยนะฮะตัวนี้เปิดราคาที่ สองพันสองร้อย บาทนะครับ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันแปดร้อย ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ หกพันห้าร้อย บาทครับพี่น้องนะฮะแล้วก็ L หนึ่งพันสองร้อย นะฮะ หกพัน บาทนะครับในส่วนของ L สองพันสี่ร้อย แปดพันสี่ร้อย บาทนะครับผมนะฮะ Power Hot Rock นะครับสิบแปดอ่าสิบสอง ข้างละสองเหลือๆเลยนะครับตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับตัวนี้จัดราคาให้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ไม้ยังอยู่นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ลูกไม้สวยๆเลยครับแล้วก็ปรีห้าร้อยนะครับผมปรีห้าร้อยทาดา หนึ่งพันสองร้อย ครับผมแล้วก็ Modify นะฮะตัวนี้ หนึ่งพัน บาทนะครับผมก็สนใจตัวไหน ทักกันเข้ามาได้นะครับตู้ก็จะมีด้านหลังเดี๋ยวพาไปปิดท้ายตู้ด้านหลังกันสักหน่อย นะสำหรับพี่น้องที่เข้ามารับชมนะคลิปวันนี้นะครับผมวันนี้ก็จะปล่อยประมาณสัก ห้านาทีหน่อยๆนะครับผมตู้ด้านหลังก็จะมีเนี่ยครับผมนะฮอนโหลดสองคูณหนึ่งนะครับผมโหลดสวยๆนะฮะโหลดเรซิ่งนะครับผมตะแกรงแบบนี้สวยๆเลยนะฮะมีสี่ใบ ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับใครเอาไปนี่คุ้มเลยนะครับมาดูในส่วนของผีเสื้อนะครับผมยังเหลือสองใบสุดท้ายนะครับเป็นตู้ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะเพราะเพิ่งจะทำมาเองนะครับลองดอกเฉยๆนะครับผมผีเสื้อสิบห้าตะแกรงนะฮะงานมือหนึ่งนะครับผมนี่นะฮะไม่ต้องพูดถึงครับผมงานสวยครับผมนี่นะฮะใบละพันหกครับเหลือสองใบสุดท้ายนะครับผมแล้วก็แผ่นดินไหวนะฮะสิบแปดนิ้วใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับออเดอร์หก นะฮะใบละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับกระแทกข้าง สภาพสวยๆไม้ยี่สิบมิลเทนะครับงานโอเคเลยนี่ครับผมกลมป้องเลยนะฮะตัวนี้เปิดราคาที่ใบละเจ็ดร้อยบาทนะครับก็ยังพอมีเหลือให้พี่น้องได้รับชมนะมันมืดแล้วครับพี่น้องนะครับผมขออนุญาตถอยก่อนดีกว่านะครับขอบคุณกับการติดตามรับชมด้วยสนใจโทรมาเด้อ